สุดท้ายหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านถ้าไม่จำเป็น การที่ 6 เราต้องล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร เมื่อล้างสะอาดแล้วให้ล้างด้วยน้ำให้สะอาด 5เราต้องอยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดี การที่ 4 เราต้องใช้ช้อนกลางเมื่อรับประทานอาหารกับผู้อื่น มาตรการที่ 3 เราต้องเว้นระยะห่าง 2 เมตรครับ การที่ 2 เราต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ มาตรการที่ 1 เราต้องใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะ อีกแล้ว